สวัสดีครับดีกับ PK.Audio ผมวันนี้เจออีกแล้วนะครับ ก็มี EQ หนึ่งตัวนะฮะตัวนี้ขายแค่พันเดียวนะครับอ่าราคาถูกๆนะครับผม เสียงมาปกติทั้งสองข้างอ่าสไลด์ที่สไลด์ขึ้นไว้เนี่ย ไม่มีผลนะครับ น่าจะเป็นที่ ไอ ซี ข้างในนะ ต้องเปลี่ยน ไอ ซี นะครับนี่บอกเลยนะเราเบื้องต้นไอตัวนี้หักนะครับ แต่ว่าเอาเอาอะไรนะ เอาอะไรจิ้มได้ยังสไลด์ได้มีผลนะครับ ตั้งแต่นี่มามีผลหมดเลยนะครับ ก็คือสามารถเอาอะไรจิ้มแล้วก็สไลด์ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ มันยังยังยังสามารถสไลด์ได้นะครับ นะครับ เห็นไหมนะครับเนี่ยนะฮะนะครับ มันหักแค่ก้านนะครับ แต่ตัวข้างในไม่เป็นไรนะฮะเนี่ยนะครับ ยังสไลด์ได้นะครับนะฮะเนี่ยฮะนะครับผมยังสไลด์ได้มีผลนะครับ นี่เราก็แฟดไว้ตรงกลาง ตัวนี้ส่วนมากก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ไว้ตรงกลาง ถ้าใช้เสียงมันจะแตก ตัวนี้ขายแค่พันเดียวนะ <laughs> ขายแค่พันเดียว เดี๋ยวลองเสียงให้นะฮะ ลองเสียงให้คือเสียงมาทุกอย่าง ตรงนี้มีผลหมดเลยนะครับ ปรับมีผลทุกอย่างนะครับ มีผลนะ ไอ้ที่เนี่ยปรับแล้วไม่มีผลตั้งแต่นี้มานะฮะ สี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ห้า ฝั่งละเจ็ดล่างเจ็ดบนเจ็ด น่าจะไปที่ ไอ ซี ช่วงนี้นะครับ ไอ ซี จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรมันเนี้ย สาม สี่ช่วงเขา จากที่ถามช่างมาเบื้องต้นนะครับ อันนี้ถามในกลุ่มมานะ ก็เลยอย่างที่บอกนะฮะ เราไม่มีการซ่อมนะฮะ ถึงซ่อมก็อาจจะไม่คุ้มเราสำหรับคนที่ไปใช้นะฮะ เราเลยขายทิ้งเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นของลูกค้าฝากขายนะครับ ไม่ใช่ของเรานะ ก็เลยขายเขา ผมบอกว่าขอสักพันหนึ่งได้ไหมพร้อมส่ง แล้วแต่ลูกค้านะครับ ท่านไหนสนใจแอดไลน์มากัน ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ช่างคนไหนอยากเอาไปทำนะครับ ก็คือเสียงมาปกตินะ ไม่มีข้อแคกนะ กดไม่มีข้อแคกนะครับ อ่า ใครที่เปลี่ยน ไอ ซี เก่งๆนะ เราถามเบื้องต้นละ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ต้องหาค่ามาใส่เองไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ เราก็เลยเอามาขายเขาซะเขาฝากลูกค้านะครับ นะครับ เสียงปกติหมดครับ นะฮะ นะ นะครับ นะครับ เสียงมาปกติทั้งตรงนะ นะครับ เห็นไหม ไม่รู้ว่าจะผิดกฎหรือเปล่ามีผลนะครับ มีผล ก็คือจะลงเยอะไม่ได้ เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นของเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะ อันนี้คือมีผลทุกอย่าง ใช้ได้ปกตินะครับ มีตรงเนี้ย ขายพันเดียวพร้อมส่ง ท่านไหนสนใจ แอด ไอ ดี มาแล้วกันนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ PK.Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า เขาขอ หนึ่งพัน พร้อมส่งนะครับ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับท่านไหนเอาไปไหวนะครับผม อันดับแรกสไลด์นี่มีผลนะ แต่ถ้าจะใช้สวยต้องเปลี่ยน แล้วอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยสไลด์ไม่พังเป็นที่ ไอ ซี เปลี่ยน ไอ ซี ฝั่งละตัวนะครับ อันนี้ถามช่างมาแล้วนะครับ อ่าเขาเขาบอกเขาอันนี้ผมเบื้องต้นนะ เพราะว่าผมก็จบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พอรู้อยู่ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ที่ทางเราไม่เอามาซ่อมขายหรืออะไรล่ะ เราไม่ต้องการอะไรที่มันติดมือและกองเต็มนะ เพราะของที่มีปัญหาหรือเราได้มาปัญหาเราจะขายทิ้งอย่างนี้หมดเลยนะครับหนึ่งพันนะครับ อ่าหนึ่งพันนะเอาไปทำต่อ ถ้าซื้อมือสองก็อยู่ที่สองพันห้าแล้วครับโปรยูโรเทคนะฮะเนี่ย อันนี้ลดเหลือพันเดียว ถูกไปพันห้าท่านก็ลองเอาไปดูแล้วกันถ้าท่านไหนทำเป็น อันนี้จะต้องเปลี่ยน ไอ ซี ต้องเปลี่ยนสไลด์นะครับ โอเคนะผมท่านไหนสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ